โนตาหาห้อง5 นาทีกูบอกว่าเฮียหาห้องอะไรแล้วตึ้งมาเลยเฮ้ย กูเลยจะเชื่อ
เออกูได้ยินอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้มีวงดุริยางค์เดินผ่านหน้าผมพี่เมื่อกี้ไม่มีอะไรพี่
กูได้ยินอะไร กูได้ยินอะไร
วงดุริยางค์ ดุริยางค์เล่นตี 3 ทุ่ม
มึงเล่นอะไรมึงเล่นอยู่ห้องคอมโรงเรียนเหรอไอ้นี่
เดินผ่านหน้าบ้าน
เมื่อกี้
เดินผ่านหน้าบ้านมึง
เกิดเหตุวงดุริยางค์เดินผ่านผม
นิกติดตามซิงเกิลนี้ด้วยเหรอ
เด็ก
บ้านมึงเหรอ
เอ้ย นิกมีอะไรอยากจะบอกกับพวกพี่ไว้ก่อนไหม เอาไปแล้วเหรอวะไว
ผมเป็น
เหี้ย
เกย์
เขาทำงานไวกันจังวะ
เออ
ทำไมมันทำงานเราเอายังอยู่ยังอยู่ ขอบคุณมากเปา
Thank you.
โอ้ยโดนจูกันอยู่นั่นอ่ะวนกันเป็นหนังอินเดียเลยข้างในอ่ะพี่ สวย
เนี่ย
Last player standing.
ใครจะไหวไกลปอนไว้
จริง
บวกหนึ่ง
ทางหัวสไปอะไร
บวกหนึ่ง ขบวน ข้างหน้าพี่เลยไปเลยพี่วิ่งเลยพี่
คิด
วิ่งเลยพี่ วิ่งโอ้โห
ไม่จำเป็นคำนวณไว้อย่างดี
เอาว่ะ
โอ้โห
โอ้ย
Last round in the half.
ดี ไอ้เหี้ยดีมัน
อันนี้ไม่ได้อยู่ในการคำนวณ
เหี้ยมัน
คุยอะไร
ดีที่ไอ้ปอนได้เมื่อกี้
วางวางวางเลยไม่น่ามีคนละ
ตัวนี้อยู่บีตัวนี้อยู่บี
โอเค ไก่ปูอยู่ในไก่ปูอยู่
แม่งยิงโดนหัวแต่เสียบ80งง
จำจี้มะเขือปอแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือแอนนกกระทองร้องจะพึ่งดีกว่า
อย่าไปกิน
พักมีพี
ไอ้นิกโอ้ยมีพิษอยู่นั่นแหละ
ใครเป็นไรวะ
One enemy remaining.
โดนพิษเหรอ
เฮ้ย เดินไป
กำลังจะไป
เดินไปเช็คซ้ายเลยไอ้เหี้ย
กำลังผมกำลังจะไปซูมตรงนั้นอะเปลี่ยนจุดซูมอะ
ดูข้างบนอย่างเดียว
พักมีพีเนี่ยตายเลยผม
หันซ้ายกันเสียววิวหันขึ้นไปดูข้างบนอย่างเงี้ยอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ เฮ้
เขาไปแล้วเนี่ย
ไอ้พี่น้องมาก่อน
เขา
ไอ้
เข้ามาโลไปแล้วเขาก็ไปแล้วเนี่ยพี่ตอนเนี้ย
โดนล้อมึง
ไอ้ช่องหนึ่งช่องช่องช่องกี่
จ้องจ้องจี เขาไปอะไร ละลายหมดแล้วตอนนี้
ช่อง88ช่องช่องฉี่ชามช่อง
คนนี้ก็คุณนะตัวพี่อะพี่ปอนพี่
อะไร กูแค่ใส่แว่นมึงจะ
ตัวสำรองตัวสำรองเอา
แค่ใส่แว่นมึงจะเห็นเป็นอะไรหมดเลยหรือไงเฮ้ย
อ๋อตัวสำรอง เขา
เฮ้ย
ใส่เสื้อเหลืองใส่แว่นเลยดิพี่
กูอยากจะถอนหายใจ
ฮะ
บอกเลย
เป็นบ้าหมดแล้วตอนนี้
เฮ้ยใครทีเดียวไอ้เนี่ยอย่า
มีคนมาหลังมีคนมาหลัง
ใครมาก่อน
ไอ้
ตอนโดนด่า
โอ้โหเพียบเลยไป
หลังเต็มว่ะเสียงสองสามคนอะ
เฮ้ยผมค้างช่วยด้วยช่วยด้วย Help me please Help me please
เออ
อ้าว
เงาก็มีพิษเหรอเนี่ย
โอ้โห
มีพิษทุกอย่างเที่ยมันมาอย่างไรวะ
ร้อนหลอม
เฮ้ย
เมื่อกี้ ผมกระตุกตอนเข้า site เขาแล้วอ่ะ
พวกเราต้อง
มันวิ่งมาเลยอ่ะโอ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยคนนี้แม่งเอาจริง
จริง
โอ้คลาสสิกก็หยุดเขาไม่ได้อ่ะ
วันบีไฟวันบีไฟ
จริง
เอาเหลาเหลาเลยพี่เหลา
เนี่ย หลอกให้รู้ว่าจะได้กินนุ่มถอดสมองแล้ว โผมไหมไปมานี่มานี่เมื่อกี้มันดันมาจากทางนี้มา
โถมไหนอะโถมไหนอะ
โดมโดมโดม
เอ้า
บ้า
โถมไอ้เหี้ยโถม
โดมโดมโดม
ไอ้เหี้ยเอาไปคนละนัด
โถมแบบว่ามันเลิกช็อปสบายใจเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ลูกซองมันมีกระสุนไหมเนี่ยเวนไอ้เปาเดี๋ยวกูส่งแมงมุมออกไปก่อน
น่าจะเลิกละ
Locating targets.
ไอ้มึงให้กูตกมาทำไมล่ะไอ้ดิ๊กทั้งนั้นอ่ะ
เหี้ย กูงงมาก
กูจะเอาแมงมุมไปสแกนมึงวอลปิดแมงมุมกู เพื่อมึงทำเพื่ออะไร
เนี่ย
ไอ้
เคยเรียกว่าการเข้าแบบว่าเมตาเก่าพี่
ไงเนี่ยยิงทะลุสโมกไงยิงทะลุส
โอ้ย
ตาเก่า
โมกไง ทำดีทำดีทำดูหน่อยทำไปดูหน่อยทำไปดูหน่อย
โอ้ย
มันกำลังวิ่งมาบีมันกำลังวิ่งมาบี ตรงกลาง
กูให้ยิงไม่ใช่วิ่งเข้าไป เงย
ไอ้เหี้ย
กูเห็นอะไรเนี่ย
ไปฆ่ามันเองไว้ใจกูได้เพื่อนพลทหาร
เฮ้ยไปแล้ววะไปแล้ววะ แล้ววะ
อ้าว อ้าว
กูว่าแล้วต้องมีอะไรอีกให้กูดู โอ้
เฮีย มันยิงหัวกู
อะไร กูยังไม่ได้กินเลยใส่
เหี้ยไอ้เปากำลังจะเท่เลยเมื่อกี้ ไม่เคยจำ ไม่เคยคิดไม่เคยจำ มาด้วยกันแท้ๆ
ไอ้จองหญิงจองจองจองจีจองจามหอก
มุมเดิมเลย รอบที่แล้วก็มุมนี้
เป็ด110สวยพี่
เฮ้ย
กดพุ่งก่อนพี่เตรียมพุ่งก่อนไปเลยจังหวะนี้แหละ
เรื่องวะ เฮ้ยจะมาตายไปแล้วหลุด
ว้าว เทคนิค เอาปืนนั่นเลยพี่ปืนนั่นน่ะสวยเมื่อกี้ข้างหลังพี่แต่ตรงนั้นนะพี่
ไอ้กูใน
ไอ้เหี้ย
เฮีย
สุดโหด
จังหวะซากวีรบุรุษ
อ้าวไอ้เหี้ยเพื่อนกูไอ้สัตว์
เป่าเพื่อนกันเป่าเพื่อนกันเป่าเพื่อนกันเป่า
เอ้ยเอ้ย sorry เลยเฮ้ย
หมดแม็กอะเมื่อกี้อะพี่
เปายิงหนูเหรอ
ใช่
อย่าหมดแม็กอะ
หมดแม็กอะเมื่อกี้น่ะ หมดแม็กเลยอะ โอ้โหหน้าฉัน ขาวโพลน
อุ้ยโดนหัวพอดี อีกตัวนึงเจ็บโอเคสวยพี่
เฮ้ย
อยู่กับพี่ปอนอีกหนึ่ง สวย พี่ปอนเอาหมดข้างหน้าพี่อีกหนึ่งพี่ พี่ชิพี่เหลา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 
ไอ้ เดียวเนี่ย
แล้ว
เอาเลยพี่ปอนเอาหมด
อืม อืม
เชื่อ
อืม
ใครแย่งปอนวะ